แวะซื้อสมนึกปลาช่อน ผัดไทยปากบาง อันนี้แกงอะไรครับเนี่ย
อันนี้มีแกงบอนกับปลาตะเพียนต้มเค็มจ้ะ
ปลาตะเพียนต้มเค็มเหรอ โอ้โห
ก้างนิ่มรับประกันไม่ใส่ดินประสิวนะคะ
อ๋อรับประกันเลย
จ้ะ
โอ้
ใส่ชานอ้อยกับสับปะรด
ร้านสุกัญญา ปากบางตะเพียนต้มเค็มนะครับโอ้โหขายดีไหมฮะเนี่ย
ก็ได้ทุกวัน
ตัวเท่าไหร่ฮะเนี่ย
มีแล้วแต่ไซส์ปลาค่ะเล็กใหญ่
เล็กใหญ่เหรอ
จ้ะขั้นต่ำก็100นะคะ
ขั้นต่ำ100นะ ตัวละ100นะ
จ้ะ
โอ้โห น่าจะเลี้ยงปลามาทำปลาต้มเค็มขายนี่นะไปรับมาจากไหนฮะปลาเนี่ย
อ่างทองจะเป็นตลาดใหญ่ของอ่างทอง
เหรอ เรามาต้มเองเลยเหรอ
ใช่จ้ะ2 วัน 3 วันนะคะ
2 วัน 3 วัน วันนี้หมดไหมฮะวันนี้
ก็แล้วแต่คนค่ะ
แล้วแต่คน
เรากำหนดไม่ได้
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เยอะ
เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อย
เยอะหน่อย แต่วันธรรมดาก็จะลดเหลือหม้อเดียว อ๋อ ครับครับครับขอบคุณครับ
จ้ะ